นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ติ ณ บัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในกตัญญุตาคาถา เพื่อฉลองศรัทธาประดับปัญญาแด่ท่านพุทธบริษัทศาสนิกเมธีชนทั้งหลาย ตามสมควรแก่กาลและเวลาสืบต่อไป วันนี้ ก็ได้มีโอกาส ให้มา แสดงพระธรรมเทศนา ในวันแม่แห่งชาติ ที่จะถึง เราท่านทั้งหลาย ได้ยกอาตมาภาพได้ยกหัวข้อขึ้นมาว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาเป็นต้น นะ คือ มีเนื้อหาใจความว่า คนดี พูดสั้นๆเรียกว่าคนดีนะฮะ คนดีในที่นี้เนี่ยจะเป็นคนดีได้ต้องมีสองตา ตาที่หนึ่งคือกตัญญูตา ตาที่สองคือกตเวทิตา กตัญญูตานี่แปลว่า รู้คุณ กตเวทิตานี่แปลว่าตอบแทนคุณ เรานี้จะตอบแทนคุณและรู้คุณใคร จะรู้คุณ ก็ต้องรู้ด้วยคุณสี่ประการนี้ ก็คือ คุณที่ถิ่นเคยอยู่ อู่เคยนอน หมอนเคยหนุน และพระคุณที่เคยสร้าง ถิ่นเคยอยู่นี่คือ ปิตุชาติมาตุภูมิของเราท่านทั้งหลาย ก็คือบิดามารดาของเรา บ้านเกิดเมืองนอนของเรานั่นเอง นะ สองอู่เคยนอน อู่เคยนอนในที่นี้นี่หมายความว่า สถานย่านที่เราเคยอาศัยเป็นต้น สามหมอนเคยหนุน หมอนเคยหนุนก็คือบุคคลที่มีส่วนที่ช่วย ส่งเสริมและก็ส่งเสีย จนเราได้ส่องแสงนะ สี่พระคุณที่เคยสร้าง คือเราไม่ได้เป็นคนสร้างพระคุณนี่ บุคคล ต่างๆที่มีพระคุณกับเรา เรียกว่าพระคุณที่เคยสร้าง ได้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ อบรมสั่งสอนเรานี่เป็นต้น เรียกว่า บุคคลที่ มีพระคุณกับเรา ลืมไม่ได้เด็ดขาด เอาละวันนี้เขา นิมนต์ให้มา เทศเรื่องวันแม่ เขาก็ได้เราทั้งหลายก็ได้รับรู้กันแล้วแหละว่าพระคุณพ่อพระคุณแม่นี่เป็นยังไง เขาก็อยากจะให้เปลี่ยน การเทศ แบบธรรมดา น่าเบื่อ อยากจะเปลี่ยนให้เป็นการเทศที่ทันสมัยขึ้น เรียกว่าเทศประยุกต์ ก็จะได้ ประยุกต์ เป็น แหล่ให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง กัน ตามสมควรแก่กาลเวลา จะเล่าเบื้องหลัง ให้ฟัง ตลอดนับตั้งแต่ เราคลอดออกมาเป็นกายนะกว่าจะถึง วันนี้มีจุด หมายกว่าเรานะจันได้ วันเติบโต มา เจ้าเป็นทารก นั้นตกถึงฟากโยนความ ลำบาก ให้กับมารดานี่แม่ต้องเอ็นกายอัง ในอย่างกายาโออย่างน้อยนั้นนะ ตั้ง10 กว่าวันต้องเปลี่ยนไฟฟืนกลับไปอยู่ไฟ ชุดแม่ต้องลำบากเพราะบุตร ที่คลอดกลางบ้านแม่ต้องพิง ไฟเผานะเพราะเราใช่ไหมอย่าลืมไม่ได้บุญของมารดา ถนอมกล่อมเกลี้ยง แม่เลี้ยงลูกอ่อนถึงลูกจะอ่อนไม่เอื่อมระอานะปกปัก ลักษา เก่งนะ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 เก่ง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 นะ ถนอมกล่อมเกลี้ยงเฝ้าเลี้ยงลูกอ่อนถึงลูก จะอ่อนไม่เอื่อม ละอาอุตสาฟูมฟัก นะปลกปักลักษา ชื่นหูชื่นตาด้วยลูกของตัว รักลูกของตัวนะทูลหัวทูลเกล้าอาบน้ำป้อนข้าววัน ละลายหน จะเหนื่อยใจยากลำบากนะลำบนนะแม่ ไม่เคยบ่น กันเลยสักครา ลูกขี้อ้อนแม่ไม่ได้ผ่อนได้พักอุ้มไว้นะบนตักก็ตั้งแต่เช้ายันค่ำขึ้นชื่อว่างงานแม่ไม่เป็นอัน จึงทำเฝ้า พยายามนะคอยเลี้ยงลูกยา เอาลูกใส่เป แม่โอลาเฮ แกว่งไกว ไปไหน มาไหน ห่วงนักห่วงหนาห่วงแต่ลูกน้อยจนตื่นขึ้นมามองไม่เห็นหน้า ลูกจะหิวนม เมื่อลูกของแม่ เจ้าเพอม้อยหลับ ก็ยก สำรับ กับข้าวออกมา นี่โท บางครั้งนะแม่เปิบข้าวไม่ทันถึงท้องได้ยินลูกร้องต้องทิ้งชามมาหา นั่นรักแสนรักอดอยากไม่ว่า ทิ้งชามข้าวมาโอลีบคว้า ลูกชายเจ้าทายอาจมนะแม่ยังเช็ด ให้เจ้ากำลังกินข้าวแม่หาเกียรติไม่ ขี่รถ เหี่ยวรถก็อด เอาไว้ จะหา ผู้ใด เหมือนดังมารดา ก็คือ ได้ เทศนาเป็น แหล่ออกมานี้ก็ได้ใจความว่า ลูกเนี่ยแม่รักมาก ยอมทุกอย่างไม่ว่าจะกินข้าวนี่กำลังจะกินข้าวอยู่แท้ๆ ก็ต้อง ยังไง ก็เรียกว่า ยอมละเพราะว่าเจอปัญหาที่สำคัญกว่าก็คือลูก ลูกนอนอยู่ ตื่นร้องไห้ไม่เจอแม่ แม่ก็ต้องวิ่งมาหา นะนั่นคือ ความรักที่แม่มีต่อลูกนะ สุดท้ายนี้อาตมาภาพไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดจะตอบแทนคุณของท่านทั้งหลายอาตมาภาพก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย อันประกอบไปโดยคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ ขอได้โปรดจงมาเป็นตบะมาเป็นเดชะมาเป็นภรวะมาเป็นปัจจัย มาเป็นอุปนิสัยตามส่งดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้พ้นโทษปราศจากภัย ให้ห่างไกลจากโลคาพยาธิให้สมดังพรพุทธิดำริขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าอโลคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดมีแด่ท่านพุทธบริษัท ทั้งหลาย เทศนาวสาเนในการเป็นที่สิ้นสุดลงรอบแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีไว้ด้วยประกาศฉะนี้